โอ้อะไรเนี่ย เป็นมันบดต่อย เหล็กกว่า
今日やっと収穫できるって楽しみにしてたんだ。
ตัวนี้มันไปอยู่ตรงไหน ก็ไม่รู้แหละผมก็ เออ มันกระโดดไม่ได้อะ เฮ้ย ที่สุด
今日やっと収穫できるって楽しみにしてたんだ。
ตู้น้ำ เราไม่ได้ เออ เรามันไม่ได้ ตู้น้ำมันกินไม่ได้ นี่ ที่เชิญ เราก็จะต่อสู้แล้วว่าต่อสู้มันเป็นแล้วเกมโคตรแหลกเลย โซนแม่มอ ที่นำงงมาหน้าต่างโคตร ต่อมูเลยแต่วูคืออะไร คิดขึ้นมาได้ว่าปลานั้นเดินได้ ปลาเดินได้นั่นมัน ฟักพาย ผมกำลังปีนรั้วอยู่ รั้วดิน ไม่เกี่ยว ไม่ติดเลย ขึ้นบ้านใครเนี่ย ผมอยากเข้าไป เข้าไม่ได้ มีโหมดเลย คืน คืน แค่ขึ้นเองนะ เฮ้ย โอเค ผมโดนไต่รั้ว ไต่รั้วอยู่ ยอดเลยนะจริงนะ เดินไม่ได้ เดินเข้าไม่ได้ นี่เสียงได้ยินหรือเปล่าเนี่ย แล้วที่พูดมาไม่ได้ยินทั้งหมดเลย ผมอยาก ไปกินฟักทอง เดินติดเลย ผมอยากไปกินฟักทอง เกิดอะไร ไม่เกิดการทำมองอะไรด้วยเดิน เออ หน้าจอบั๊กอะไร ไม่ใส่ไปนะ FBEL คืออะไร ไม่รู้กันดี โคตรโม่อะ ไปดูเลย เอ้ย เดี๋ยวมีบ้านด้วย บ้าน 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 บ้านเข้าไม่ได้ บ้านเนี่ยเข้าได้นะ เฮ้ย เป็นไรเนี่ย
やっと収穫できるって楽しみにしてたんだ。
แค่คลื่นเองนะ วิบาก แบบดีเลยเนี่ย มีการไต่อะไรด้วย การพุ่งแปลก มันกวางนี่นะ ครับผม ผมกลายเป็นกวาง ผมทะลุกวางได้ นั่นมันบานาน่า แบบกว้างดีนะ อยากกว้างดี มีตัวอะไรบ้าง ตองตัว เฮ้ย ตองก็เล่นไม่ได้ โอ้ ยกเลิก ตัวไทย แบบดีเลย มาสร้าง ตั้งใจ เฮ้ย กวางขยับได้ด้วย แบบไม่เคยแบบต่อสู้แบบไหนทำแบบนี้มาก่อน อันนี้พูดจริงเนี่ย ว่ามันขยับได้ด้วย ว้าว โคตรสุดยอดเลย ไม่เคยเห็นจริงๆเลย มันต่อสู้ไหนจะทำตัวละครแบบกวางขยับได้ เพราะว่ามันแบบต่อสู้ไง มันก็ไม่ควร ไม่ต้องมีอะไรอย่างนี้ก็ได้ เฮ้ย แบบรายละเอียดดีนะเนี่ย ว่าไป แล้วกวางมัน เฮ้ย กวาง แล้วต้องดีกว่าไปสู้บอสนะไอ้เหี้ย ตีโดมุมันยากกว่านี้เยอะเลย เพราะโดมุมีความอึดแล้วก็สามารถคอมโบได้ เอ้ย เกิดอะไรขึ้นเลย บ้านเนี่ยเข้าไม่ได้ แต่ถ้าบ้านเข้าได้นี่น่าจะเป็นเกมที่สุดยอดมากเลย ใส่ใจรายละเอียดมากเลย ถึงแม้การของมันจะไม่เท่าไหร่ แต่ว่าแบบนี่ก็ถือว่าดีนะ ไอ้เรื่องกวางขยับได้แม่งโคตรสุดยอดเลย นั่นมันอะไรเนี่ย มันเซเว่นเนี่ย เข้าได้ไหม แต่โอ้ย หน้าจอบั๊ก พอแค่นี้แหละ โอเค ต้องคุณพอแค่นี้ ตอนที่บั๊กไปแล้ว อยู่แค่นี้